มีน้องจากแอปแดงถามพี่ว่าพี่ครับ ระหว่างเร่งเก็บเนื้อหาให้เร็ว แล้วทำโจทย์ที่หลัง กับ เก็บเนื้อหาไปด้วยทำโจทย์ไปด้วย อันไหน work กว่ากันเหรอครับ ในส่วนคณิตศาสตร์พี่แนะนำว่าให้เก็บเนื้อหาไปด้วยแล้วทำโจทย์ไปด้วย อันเนี้ย work สุด เพราะว่าวิชาคณิตเนี่ยเราจะเข้าใจมากขึ้น เราจะจำสูตรจำหลักการได้แม่นขึ้นจากการทำโจทย์ ย้ำอีกทีนะ จากการทำโจทย์ ซึ่งส่วนตัวพี่เองอะนะพี่เคยเก็บเนื้อหาทวนเนื้อหาสรุปเนื้อหาครบทุกบท แล้วกลับมาทำอีกรอบ ปรากฏว่าลืมกลายเป็นว่าต้องทวนใหม่ กลายเป็นว่าแต่ละสูตรแม่งใช้ยังไงหลักการแม่งใช้ยังไง อันนี้คือไม่ไหวเลย เพราะฉะนั้นพี่แนะนำแบบนี้นะ เวลาเราเก็บบทไหนเสร็จนะให้ลุยโจทย์บทนั้นก่อน เพื่อให้เรารู้ว่าสูตรใช้ยังไงวะ หลักการใช้ยังไง สมบัติใช้ยังไง แต่มันจะไม่ใช่ feel แบบ เฮ้ยกูเก็บจำนวนจริงจบแล้ว แล้วกูลุยเลยจำนวนจริง1,000ข้อ พี่ว่าอย่างนั้น work แต่แบบมันต้องมีเวลามากๆอ่ะ2-3 ปีนั้นได้ เช่นพี่ชอบยกตัวอย่างจำนวนจริงเช่นมันจะมีแบบในส่วนของการแก้สมการไอการแก้สมการเราก็ไปดูเฮ้ยแม่งกำลังสองแก้ยังไงวะแล้วก็ไปลุยโจทย์ให้แม่นสัก 3-4 ข้อเฮ้ยกำลังสามแม่งมีหารสังเคราะห์มีดึงตัวร่วมก็ไปลุยโจทย์ให้แม่นขึ้นสัก 3-4 ข้อแล้วก็ไปหัวข้อถัดไปแบบนี้ก็จำได้